เตือนเจ้าหนี้ไม่เก็บหลักฐานให้ดีอาจมีปัญหาตอนฟ้องคดี หรืออาจจะฟ้องคดีไม่ได้ สาเหตุที่จั่วหัวมาอย่างนี้เนี่ยนะมีหลายคนเนี่ยนะ เวลาทักมาหาผม โทรเข้ามาหาทนายเจเนี่ยนะ ก็ สิ่งแรกที่ผมถามเลยนะถ้าเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินหนึ่งคือมีสัญญาไหม ถ้าไม่มีสัญญา มีแชทการคุยไหม หลายคนก็ถามว่ามีแค่สลิปพอไหมครับทนายมันจะไปพอกับผีอะไรนะฮะ ระวังให้ดีครับนะ สาเหตุที่ผมบอกอย่างนี้เพราะว่า มันมีจำเลยลูกหนี้ที่หัวหมอสู้คดีว่าไม่มีสัญญากู้เป็นลายลักษณ์อักษร ไม่มีหลักฐานแชทขอกู้ไอ้เงินที่โอนมาเนี่ย มันเป็นเงินอย่างอื่น ไม่ใช่เงินกู้ยืม นะ มันมีจริงๆครับนะ แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าปกติแล้วเนี่ย จำเลยเขาโทรมา ขอกู้ยืมเงิน แล้วคุณก็มือไวใจเร็วนะฮะโอนให้เขานะครับ ตั้งสติให้ดีฟังดีๆนะครับ ก่อนที่จะโอนเงินให้เนี่ยนะ ถ้าเป็นไปได้ ให้เอาสัญญากู้เนี่ยนะ ไปให้เขาเซ็น ไอ้คนมันอยากได้ตังค์ มันทำทุกอย่างแหละครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ทำเนี่ยนะ อ้อยเข้าปากช้างไปแล้วมันหวานเจี๊ยบมันยากจะคายนะครับ นะ ฟังให้ดีนะมันมีอยู่จริง แม้ว่าคุณอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนเลยไอ้คนคนนี้นะครับแต่ผมเนี่ยเจอบ่อยนะครับเพราะว่าเวลามีปัญหามาเนี่ยนะถามทนายแล้วก็มันมีปัญหาลักษณะอย่างนี้กันจริงๆนะครับ ถ้า อยู่ไกลกันล่ะ อย่างนี้เนี่ยนะ ฟังให้ดี มีสาระนะครับ ให้ พิมพ์ ในแชทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Messenger หรือบ้านเขียวหรือบ้านอะไรก็แล้วแต่ละ พิมพ์ข้อความไปว่าเฮ้ยที่โทรมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะขอกู้ยืมเงินนะ ให้ เขียนรายละเอียดไป นะครับให้คุณพิมพ์ไปแต่ถ้าให้เอาให้ชัวร์นะคุณโทรกลับไปว่าเฮ้ย ลูกหนี้เนี่ยนะ ก่อนที่จะยืมให้พิมพ์ข้อความมาลักษณะอย่างนี้หน่อยนะครับ เช่น ขอกู้ยืมเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทแล้วจะคืนภายในวันที่เท่านั้นเท่านี้อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานสัญญากู้ยืมแล้วนะครับ อ้างเหตุตามพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ใช้ฟ้องร้องได้แต่ถ้าไม่มีข้อความเลยเนี่ยนะตัวใครตัวมันครับนะเอาล่ะถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ